ขอบคุณพระเจ้า ในทุกสิ่งอย่างที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของลูก ขอบคุณที่ลูกได้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ที่ทรงนำและเปลี่ยนแปลงชีวิตลูก ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ ดุจดังน้ำค้างที่แสนชื่นช่ำพระเมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้ง ไม่ทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุด ดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้าพระองค์เป็นสายธารแห่งชีวิต หลั่งไหล มา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผันพระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ฮาเลลูยา ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ข้ามั่นใจ ทรงเป็นโลล้อมชีวิตข้าในยามข้าล้มทุกร้อนลำบากพระองค์ฉุดมือและดึงข้าไว้ ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลา ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอ ทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผันพระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผันพระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ มอบแด่พระองค์ฮาเลลูยา มอบแด่พระองค์ สรรเสริญพระองค์ มอบแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเข้ามาเป็นแสงสว่างในชีวิตของลูก ขอบคุณสำหรับการช่วยกู้ของพระองค์ในทุกๆวัน ขอบคุณพระเจ้า ข้าพระองค์ขอมอบถวายทั้งสิ้นที่มีแด่พระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ให้ใจของเราได้เข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีในเวลานี้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ดูความสว่างพระองค์เข้ามาในความมืดทรงเปิดดวงตาให้ข้า เห็น ความงามที่ทำให้ใจข้ารักพระเยซู หวังจะได้อยู่กับพระองค์ดุจความสว่าง ดุจความสว่างพระองค์เข้ามาในความมืดทรงเปิดดวงตาให้ข้าเห็น ความงามที่ทำ ให้ใจข้ารักพระเยซูหวังจะได้อยู่กับพระองค์ ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่า สมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า องค์จอมราชาผู้ประทับในที่สูงยิ่งทรงพระสิริในสวรรค์ ลงมาในโลกที่ทรงสร้างด้วยหัวใจทมทรงยอมยากจนเพราะรักเรา ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า ข้าเข้ามานมัสการ เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่า พระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขนไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขนไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า ข้าเข้ามานมัสการ ข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า ฮาเลลูยา ฮา เลลูยา ต่อชีวิตข้า
สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียวที่เราทุกคนที่จะสรรเสริญและนมัสการพระองค์ พระวจนะติตัสบทที่3ข้อ4ถึงข้อ8กล่าวว่า แต่เมื่อความดีเลิศและความรักของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรามาปรากฏ พระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง แต่ด้วยพระเมตตาของพระองค์ โดยผ่านการชำระให้บังเกิดใหม่ และสร้างใหม่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณองค์นี้แหละ ที่พระเจ้าประทานให้แก่เราอย่างบริบูรณ์ ผ่านทางพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา เพื่อว่าเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรม โดยพระคุณของพระองค์แล้ว ก็จะได้เป็นผู้รับมรดกตามที่หวังไว้คือชีวิตนิรันดร์ พระธรรมสดุดี 63 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 4 ข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการ ได้เห็นฤทธานุภาพ และพระเกียรติสิริของพระองค์ เพราะความรักของพระองค์ดียิ่งกว่าชีวิต ริมฝีปากของพระองค์ จะยกย่องเทิดทูนพระองค์ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ตราบเท่าที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ จะชูมือขึ้นในพระนามของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า เราขอสรรเสริญและโมทนาพระคุณของพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน